ส่วนเรื่องของแผนภาพเซลล์เนี่ยนะ เราจะเขียนด้วยขั้ว ขีดไอออนในสารละลาย แล้วก็ขีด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 ตัวนี้เนี่ยแทนด้วย salt bridge ส่วนขีดตัวนี้คือการเปลี่ยนสถานะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะตัวอย่าง ถ้าสมมติเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะเอาขั้วแอโนดหรือว่าออกซิเดชันเนี่ยไว้ทางฝั่งซ้ายมือก่อน ดังนั้นแล้วเนี่ย เริ่มต้นกันที่อันนี้ก่อนเลยนะขั้วของมัน ขั้วของมันเป็นของแข็งเนาะก็จะเขียนไปก่อนเลย zinc เป็น solid เนาะแล้วก็ขีดเปลี่ยนสถานะ แล้วก็ตามด้วยไอสารละลายของมันนั่นก็คือ Zn 2บวกเนาะเอออันนี้คือรูปการให้ อะไรนะ รูปที่มันออกซิเดชันอ่ะมันคือ Zn คืออย่างเงี้ย Zn 2บวก บวกกับ 2e ลบใช่ไหมก็คือเอาอีรูปนี้มาเขียน โอเคปะเออก็คือเป็นการเปลี่ยนสถานะมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น salt bridge เนาะแล้วก็ตามด้วย Cu 2บวก แล้วก็คั่นด้วยขั้วของมันก็คือ Cu นะไม่ใช่ Zn Cu Cu ประมาณนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้นะก็เริ่มต้นจากตัว oxidation เนื่องจากว่าอิเล็กตรอนไหลไปทางนี้ใช่ไหมแปลว่าตัวนี้เป็นตัวรับอิเล็กตรอน ตัวนี้เป็นตัวให้อิเล็กตรอน ตัวให้อิเล็กตรอนคือเป็น oxidation ดังนั้นแล้ว oxidation ก็คือตัว Zn Zn เป็นขั้วของมันก่อน แล้วก็ตามด้วย Zn 2บวกนะ เป็น aqueous เนาะ แล้วก็เป็นอันเนี้ยsalt bridge เนาะ salt bridge ตัวนี้นะ salt bridge แล้วก็ตามด้วย Fe 3บวก อันนี้ก็คือที่มันอยู่ในอิเล็กโทรไลต์นั่นเองเนาะอิเล็กโทรไลต์เอามาเขียนอย่างนี้ มีกี่ตัวก็ใส่คอมมาเข้าไปคั่นนั่นเองเนาะ แล้วก็ตามด้วยขั้วของมัน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะเออส่วนที่มันมีวงเล็บสถานะแล้วมีคอมมาข้างในเนี่ย อันนี้อาจจะบอกความเข้มข้น หรือจะบอก ATM อ่ะความดันอะไรเงี้ย ก็สามารถระบุเข้าไปได้เช่นกันนะโดยการใส่คอมมาเข้าไปอยู่ในวงเล็บของการบอกสถานะแบบนี้นั่นเองเนาะ และถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างไอตัวเนี้ย คือไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวทำออกซิเดชันอะรู้ แต่มันเป็นแก๊สไง แต่แก๊สคือแบบอยู่ดีมาทำเป็นแท่งโลหะมันก็ไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้ inert electrode นั่นเองเนาะ จะต้องใช้ตัวแทนนั่นเอง โดยที่ตัวที่นิยมก็คือแพลตินัมกับแกรไฟต์ซึ่งในที่นี้เราใช้เป็นแพลตินัมก็เขียนไปเลยแพลตินัมแต่ตัวนี้เนี่ยย้ำก่อนว่ามันไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรเกี่ยวกับแกลวานิกเลยมันเป็นแค่ตัวแทนเท่านั้นเนาะ ก็เป็น PT แล้วก็เป็นแก๊สเนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ทำจริงๆอ่ะ เป็นตัวที่เกิดออกซิเดชันจริงๆ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวที่อยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์อันนี้ก็อยู่ในอิเล็กโทรไลต์แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอิเล็กโทรดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนั่นเอง ส่วนถ้าสมมติว่าแปลงจากสมการมาใช่ไหมตัวนี้เรารู้ว่ามันเป็นออกซิเดชันก็นี่เลยอ่ะเขียนไปเลยเป็นออกซิเดชันแล้วก็เขียนเป็นตัวที่แตกตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น salt bridge เนาะ เออ เพราะว่าถ้าเอามารวมกันเป็นแกลวานิกไง อ่ะก็เขียนแผนภาพเซลล์ออกมาแบบนี้ได้ตึ๊ดๆๆเขียนออกมาเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากลักษณะประมาณนี้แหละนะ ส่วน